Ừ. Ừ, vậy rồi đó. Chỉ mà chơi cho mỏ này rồi.
就就就这么，就这么弄。
ยอด สุดยอดครับ
เออใส่เกลือสักหน่อยอ่ะ
นี่ครับ
เห็นหมอเลย
เนื้อ เนื้อปลาเราจะทำเป็นลาบนะครับ ส่วน หัวปลากับ ไอ้ส่วนที่เหลือครับ เราจะต้มเปรต นี่ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ประมาณสามโลครับ เออไปเออน้อยอ แกงเจโฮน้อยอ
เออหน่อยเลย
โอ้อาเต่าเจอ อ๋อยองกันเจเฮาน้อยอลาเออเจ้โอ้ หมดยศเฮา
หาเป็นเจออะไรรถซอ อันนี้สูตรพิพลาครับ
สูตรพิพลา สูตรพิพลานี่ภาษาไทยเขาเรียกว่าสูตรสูตรมั่ว
คนไปเรื่อยให้มันเปื่อย
คนเรื่อยๆให้เนื้อมันเละนะครับ นี่ครับโอ้โห ตัวบิ๊กๆนะครับ
ไปสองโล
ไซส์สองโลทั้งนั้นนะครับ นี่ครับ
เลียเมียเก่าไอ้พลาดอนที่เก็บ
ตัดตาตัดตา
อาศัยกุยโยทอง
หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ
เยอะแล้วนะ เอ๊ะใช่ นี่น้ำเหนือปูน่ะถ้าอยากใช้หม้อทำกับเขาแล้วนะ ถ้าเอาได้มาเล่าใส่แก้วแน่ โอ้เก่งเนาะแต่ว่า ทางเต้าทีเลยนะ
Ừ, tầng kỳ nó về. Bây giờ có a ha, canh chế ư. Ôi giờ, tao hậu chẳng tăng hậu ư.
เอ้ยน้อย
เลย
Saib puab nyuag taub hau mas loo nkaus nuav. Loo nkaus tsis nti lub no na. Cov laus leej twg nqhis mas ho ntsuag peb ntxuag. Mus tau ntses tso plhuav mas lug tag lug plag ib ntsaab, yuav nuav le tsis muaj chaw tsau mov lawm. Lub nuav mas lub tshaj plaws. Ừ. Ừ, yuav zoo nraug. Tsis muaj chaw tsau mov lawm lwm.
Mov noj.
Lub nuav khib koom tsawg.